งามแท้
การ์ตูนสวยจริงๆนะ โอ้โหยิ่งสวยใหญ่เลยหน้ามีสิวด้วย
อีแม่ก็งามเหมือนกันตัวนี้
ปีสองพันแปด ไง สุขไหมสุขไหม
ขาวกัน
อุ้ยนี่โมนำนะแม่อโมนำสวยกว่าท่านอีกอุ้ยถ้าอย่างนี้ท่านต้องไปศัลยกรรมเพื่อนเลยนะเรา
ทุกมึงได้ที่สามนะ
อืมที่สามกับกูแต่งนานมามึงกันแล้วกันช่องพันเก้าเว้ยมาพร้อมค่ายวัด
อ่ะข้ามาแล้ว
นี่มงค้าหลวงพ่อ
นิมนต์ครับประธาน
สาธุ
ทำบุญและจิตแจ่มใส
อืม จ้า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 ตั้งใจเรียงนะ
นะไปนะ
อีเจ๊
โอ้โห อีแพนเค้ก ปีล่าสุด
อีแม่ ปุกลุก แต่งชุดงามกับผมอีแม่อีก
อืมดีแก้มนะแก้มนะ
เจ๊
อืม
หนูมีข่าวดีมาบอก
มีอะไร
หนูจะแต่งงาน
นี่ลูกโอ้โหแต่งงานมึงจะแต่งกับใคร
รู้แค่ว่าหนูจะแต่งงานพอแล้ว
ทุกคนข้าบ้างไปก่อนเดี๋ยวไอ้เนี่ยกูจัดกลางเอง
พักกันอรอนะแต่งงาน
อีแพนเค้ก
โทษนะคะ หนูชื่อปุกลุก
อือหือ อีปุ๊กลุก
ว่าไงคะน้องแก้ม
สวยนักเหรอมึงอ่ะ
สวยไม่สวยไม่รู้นะคะ น้องขาแต่ว่าพี่เอ่อ มาเต็มอะค่ะ
มาเจมเหรอ มาเจมเหรอ
โอ้โห อีเจ๊ อย่าทิ้งไพ่ไปสุดท้ายเอาทุกชุดกูหมองเลยอืม น้องแก้ม แก้มเบียดกันน้องฟิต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  ว่าอายาลากูแรงแล้วนะ เจอน้องแก้มกูหมองเลย